นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุตธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ตอนเช้านี้ก็เป็น ก็วันสุดท้าย ของการ มาร่วม ปฏิบัติธรรม อาตมาก็แสดงความ ยินดีดีใจอนุโมทนา ที่ ไม่หนี ไม่หนีไปไหนเลยอยู่นะอยู่ที่นี้แหละได้ปฏิบัติกัน ก็ได้ ในเวลา เราได้ เราได้ปฏิบัติ คือมันก็ต้องได้ ไม่ได้เดียวนี้ก็ได้ในภายหน้าเพราะว่าเป็นการทำเหตุปัจจัยไว้ ก็เป็น ก็ธรรมชาตินะเราก็ เวลาเรา ยัง มีครั้งหนึ่งที่ อาตมาได้ อยู่กับหลวงพ่อชา แล้วก็ มี ชาวต่างประเทศคนหนึ่งรู้สึกว่าคนสวีเดน เขามาโดยความประสงค์จะสัมภาษณ์ หลวงพ่อชา แล้วก็ พอดีในจังหวัดนั้น พระฝรั่งองค์อื่นไม่อยู่ เลย เราจำเป็นที่จะต้อง เป็นล่ามซึ่งช่วงนั้น เราก็ พรรษาก็ไม่มากนักจำไม่ได้ว่าอาจจะ4 พรรษา 5 พรรษาอะไรอย่างนั้น เรา พบกับ คนนั้น แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่มา ไม่รู้เป็นอะไร สำหรับอาตมาเอง ในวันนั้น อารมณ์ไม่ดีหรือยังไงก็ไม่รู้ พบเขาไม่ชอบหน้าเลย <laughs> เลยเราก็ มันก็ได้ มันก็คล้ายๆว่า เราก็ทำงานด้วยความรู้สึก จำเป็นและจำเจไม่ใช่ว่าเต็มใจ แล้วก็ เขาได้ เวลาจะสัมภาษณ์ หลวงพ่อถ้าจริงเขาว่าเขาไปสัมภาษณ์หลายๆคน ท่านที่เป็น ผู้นำ ในศาสนาพุทธในประเทศต่างๆแล้วก็เขาว่าเขาพยายามที่จะให้ กระชับ แล้วก็เพื่อการเปรียบเทียบด้วย เราได้ ถามว่าเราก็มีสามคำถามเท่านั้นนะ ปฏิบัติทำไม ปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติแล้วได้ผลอะไร นี่ก็สามคำถาม เราก็ เรียกว่า กิเลสหนาทิฏฐิมากวันนั้นเราก็มันยังไงบอกไม่ถูกแล้วเราก็ ทำไมมันถามงงๆแล้ว ได้ มันเป็นกิเลสของเจ้าของ พอดี ในที่สุดก็ฉันเสร็จก็ไปใต้ถุนกุฏิหลวงพ่อแล้วก็ได้เตรียมที่จะ ให้เขากราบหลวงพ่อแล้วก็ได้ ถามได้ หลวงพ่อจึงได้ คือเรา ก็เล่าให้ฟังว่า คำถามของเขามีสามข้อ ปฏิบัติทำไม ปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างไร หลวงพ่อก็พยักหน้า แล้วก็ไปคุยเรื่องอื่น คุยเรื่องอื่นแล้วจึงได้วกกลับมา เขาถามอะไรคำถามคืออะไรเอาเราก็ต้องย้ำอีกนะ แล้ว ปฏิบัติขอแล้วก็ ท่านก็ได้ท่านพยักหน้าอาทีแล้วเขาท่านก็ได้ ไปคุยเรื่องอื่น เราก็เดี๋ยวท่านก็กลับมาถามอีกคำถามของเขาเป็นอะไร ไม่ใช่ มันก็เราก็ต้อง ย้ำอีกแล้วอ้าวขอได้ถามว่า แล้วท่านก็ทบทวนนะ ที่เขาจะถามนะ การที่นั่นนะถามปฏิบัติทำไมใช่ไหมเราใช่หลวงพ่อ ที่สองแหละ ถามนะท่านปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมแต่ใช่นะท่านคงจะ ขุดกิเลสของเรา แล้วก็ ในที่สุดท่านก็ถามแล้วท่านก็ได้ ไปคุยเรื่องอื่นนี้ เราก็ไป เราจึงได้ กลับมาถามอีกนะ เขาถามอะไรละเราก็ต้อง ย้ำอีกทีนะ เลยหลวงพ่อว่า เดี๋ยวขอให้สามเณรนะ เดี๋ยวขอกระดาษขอดินสอนะจะได้จดไว้ ท่านก็ สามเณรต้องวิ่งไปหา กระดาษหาจดหาดินสอนะหลวงพ่อได้จึงได้เอาที่หนึ่ง ปฏิบัติทำไมใช่ไหมใช่ที่สอง ปฏิบัติอย่างไร ละที่สามละ ปฏิบัติแล้วได้ผลยังไง พอท่านเขียนเสร็จท่านก็หันหน้าขึ้นมา ถามโดย สายตาเราที่ ค่อนข้างจะชัดและมีกำลังเพราะว่า กินข้าวทำไม นี่แล้วได้ คนก็จบเรื่องแหละแล้วเอ๊ะมันกินข้าวทำไม คนที่จะสัมภาษณ์เขาก็ เราอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้หน่อยเขาว่าไม่ใช่หรอกกินข้าวทำไม กินข้าวเพราะว่าเราหิวใช่ไหม เพราะว่าเรามีทุกข์เพราะไม่มีอาหารในท้องเราใช่ไหม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่เราปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติเพราะว่าเราหิว เรามีความทุกข์ จากไม่มีธรรมะในจิตใจคือไม่มีความสงบไม่มีความแจ่มใสไม่มีความปลอดโปร่งเพียงพอแล้วเราหิว เลยเราอยากได้เลยเราได้ เมื่อเราเห็น และยอมรับว่าเราหิว สำหรับคนหิวที่รู้ตัวเองว่าหิวและเรื่องการเนี่ยหากินข้าวยังไงและนี้เนี่ยมายากเขาก็จะหาทางให้ได้ แล้วก็ เวลาได้สำหรับคนที่หิวแล้วก็ได้รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วแล้วคือความรู้สึกว่าอิ่ม ไม่หิวแล้ว อันนี้ก็เช่นเดียวกันสำหรับผู้ปฏิบัติ คือมันจะได้ เราปฏิบัติเพื่อ หาย ความฟุ้งซ่านความวุ่นวายความทุกข์ทั้งหลาย เวลาเรามีความรู้สึกอิ่ม นี่แหละคือเป็นสิ่งที่เราคือเป้าหมายใน การปฏิบัติ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติคือเราจะ ได้หายทุกข์หาย ความสับสนหายความวุ่นวายต่างๆนะอันนี้เป็นผลของการปฏิบัตินี่นะเวลาเรา ได้เขามาปฏิบัติ คือเราก็ให้พยายามที่จะไม่ให้มันสับสนจนเกินไป ดูแล้ว เราปฏิบัติ ทำไมเราก็ดูอ้าวมันก็หิวมันหิวธรรมะมันหิวความจริงมันหิวความสงบ มันหิวสิ่งที่ถูกต้องนะนี่มันอยาก ได้แล้วเราก็ หา อุบายหาวิธี ที่จะปฏิบัติ ที่ รู้สึกว่าเหมาะกับเรา ก็เหมือนกันถ้าจริงก็เหมือนกันนะแต่เรากำลังพูดเรื่องอาหาร เช่น รับประทานอาหาร ถ้าหากว่ามีหลายอย่าง มันก็จะคอยชิมนี้ชิมนั้นนะ แล้วก็พอชิม นี้ชิมนั้นนะมันก็จะอันไหนที่รู้สึกว่าถูกปากแล้วก็จะเอามากน้อย อันที่ก็ไม่ค่อยถูกปากไม่ถูกธาตุขันธ์แล้วก็จะเอาไว้ อันนี้การปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน เราก็ลองดูคืออย่างที่เราได้ปฏิบัติ8 วัน อาตมาก็แนะนำวิธีการปฏิบัติค่อนข้างจะ หลายประเด็น ก็เผื่อให้เราเรียกว่าได้ชิมนี่ชิมนั่นบ้างแหละแล้วก็ลองดูอันไหนที่เหมาะกับเรา รู้สึกว่า ได้ผล ก็เป็นสิ่งที่เราได้ใช้ได้อาศัยต่อไป ก็ สำหรับ เราก็อาจจะ ถูกรสชาติของการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งแต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะถูกรสชาติของการปฏิบัติ ที่ไม่เหมือนกันซึ่งมันก็ แล้วแต่เราแล้วแต่คนเรา การปฏิบัติในพุทธศาสนาถ้าจริงมันก็กว้างขวาง ที่เราว่า ทางสายกลางหรืออริยมรรคแปดมัน ก็เป็น หนทาง ที่ปฏิบัติที่กว้างขวางแล้วเราก็ ควรจะมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ การปฏิบัติต่างๆเพื่อถนัด กับตัวเองเพื่อถนัดในการดับทุกข์ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ควรจะ ให้มีความ สนใจในการ เช่นที่เราได้ปฏิบัติที่นี้ มันก็มีการต่อเนื่อง ได้นั่งสมาธิได้เดินจงกรมได้ฟังธรรมะ แล้วก็มีการสำรวม ยิ่งโดยเฉพาะสำรวมวาจา แต่พอเรา จะ คือเรา หมดจากการปฏิบัติที่นี้ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการ สัมผัสกับ คนอื่น เรื่องการ เรื่องวาจา มันก็ไม่เหมือน แค่อย่างอาตมา เดินเข้ามาตอน